มื้อนี้มือพิณเชียงเมี่ยงน้อย มาเปิดหมวกอยู่ท่าแร่เจ้าค่ะ ลุกย้อนพร้อมแม่ ลุกย้อนเลย แล้ว ย้อนเลย ขอบคุณมากนะคะที่สนับสนุน
เห็นไหม เสียงเพลงขึ้นเลย ตามเข้ามา
อันมือพิณเชียงเมี่ยงน้อยเด้อ ในยูทูบเด้อ กดให้เราแน่ ในติ๊กต็อก ในยูทูบ มือพิณเชียงเมี่ยงน้อย ยืนขึ้นเต้นนะแม่ลูก หาม เออ เต้นเลยลูก เต้นเลย เออ เพิ่นอันนั้นหั่นนะ เพิ่นอยากเบิ่งหั่นนะ ขอบคุณนะคะ สุขภาพแข็งแรงจ้า